สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางเป็นสูตรสองตัวล่างประจำงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ อ่ะ คลิปนี้มาดูสองตัวล่างปิดท้ายนะคะสำหรับวันนี้ก่อนเลยเนาะเอาแค่นี้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ จะเริ่มที่สูตรไหนเดี๋ยวลองพิจารณาดูอีกครั้งหนึ่งนะ เออแต่เมื่อสักครู่นี้ลมมาแรงฝนตกแรง แต่ขณะนี้ก็ฝนก็หยุดแล้วนะท่านผู้ชมอาจารย์ก็คิดว่ามันจะเป็นพายุมาเนาะเห็นมันโอ้โหมาครึ่งข้างครึ่งข้างนะ อ่ะทีนี้ ฝนก็สงบลมก็สงบเราก็มาลุยกันต่อของสองตัวล่างนะคะที่ เอฟ ซี ขอมาอาจารย์ขอสลับวางให้ก่อนเลยนะคะ แล้วพรุ่งนี้เป็นต้นไปก็เรียนบนบ้างล่างบ้างสลับกันเนาะ มาดูนะคะสองตัวล่างแบบสิบหกชุดที่อาจารย์วางให้ไปในงวดที่แล้วเนาะ มาเริ่มดูตั้งแต่ งวดแรกเลย เดี๋ยวเรามาคิดสูตรกันงวดสุดท้ายเนาะจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะคะเพราะว่าเป็นสูตรเก่า เริ่มดูตั้งแต่งวดที่หนึ่งนะคะ มันจะมีสองสูตรนะตามจริงแล้วสองสูตรนี้จะเป็นสูตรเด่นนะคะมีบางช่วงที่มันชอบมานะคะตามหลักสิบหลักหน่วยอะไรอาจารย์ก็ลองจับมาคู่กันผลปรากฏว่าโอ้โหเข้าดีนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวลองดูจากตัวเลขเลยเนาะ อันนี้สูตรที่หนึ่งนะคะจะได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่นะสูตรที่สองได้สี่ เจ็ด ศูนย์ สามสูตรแรกนี่จะใช้ศูนย์บวกหนึ่งบวกแล้วก็บวกหนึ่งแล้วก็บวกสองแบบนี้ค่ะศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สองบวกสองเป็นสี่สูตรที่สองก็จะเดินไปอย่างละสามนะคะก็สี่ สามเป็นเจ็ด เจ็ด สามเป็นศูนย์นะศูนย์บวกสามได้สามแบบนี้ออกมาที่สี่ เจ็ดจะเป็นงวดที่หนึ่งนะแบบนี้เลย สี่แล้วก็เจ็ดนะ อันนี้ก็ประมาณว่า อันนี้มันก็จะเด่นถึงสองตัวมีเลขสี่ด้วยนะตัวนี้นะคะสี่ เจ็ดแต่ในที่นี้อาจารย์ก็จะ ดูว่าถ้าสูตรไหนมันมีตัวเลขแล้วก็จะเอาไปตามที่เป็นที่มีนะคะก็จะถ้าวางแบบนี้ก็จะมาตรงเลยนะคะงวดที่หนึ่ง งวดที่สองเนาะ เก้า ศูนย์ หนึ่งแล้วบวกสองเป็นสามนะ สองบวกสามเป็นห้า ห้าบวกสามเป็นแปดและแปดบวกสามเป็นสิบเอ็ดนี่ออกมาเก้า สองก็อ่าสูตรที่หนึ่งก็จะได้เลขเก้าสูตรที่สองนี่ก็จะได้เลขสองแบบนี้ มันจะมีเก้า สอง เป็นสองงวดแล้วนะ ต่อมางวดที่สาม สูตรที่หนึ่งนะคะเจ็ดแล้วก็เดินไปเลยแปด เก้า เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดอ่ะตอนนี้ก็หนึ่งบวกสามเป็นสี่บวกสามเป็นเจ็ดและเจ็ดบวกสามเป็นสิบนะออกแปดศูนย์นะ นี่เลยแปดศูนย์ อ่าถ้าดูอย่างนี้ก็ตรงสามงวดแหละนะ ต่อมา งวดที่สี่ สามบวกหนึ่งเป็นสี่บวกหนึ่งเป็นห้านะห้าบวกสองเป็นเจ็ดอันนี้ก็สองบวกสามเป็นห้าบวกสามเป็นแปด แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ดออกห้าห้าเอาสูตรนี้มีเลขห้าสูตรนี้ก็มีเลขห้าอย่างนี้นะคะ อย่างนี้ก็จับง่ายเนาะถ้ามันมาตามสูตรนี้แบบตามมันเข้าต่อมันก็ดีนะคะ เก่งว่ามันจะไม่ต่อนะคะท่านผู้ชม ก็แล้วแต่ดวงเลยเนาะใครชอบแนวทางตรงไหนก็ ดูตรงนั้นไปนะคะก็ตรงต้องดูตรงอื่นผสมผสานด้วยนะคะ เอฟ ซี อย่าใช้เพียงแค่สูตรสองสูตรเนาะ ต่อมานะเรามาดูหก เจ็ด แปดแล้วบวกสองก็เป็นสิบ ศูนย์บวกสามได้สาม สามบวกสามเป็นหกและบวกสามเป็นเก้าออกเจ็ดสามอ่ะแนวทางตรงนี้เห็นมีเลขเจ็ดอยู่อันตรงนี้ก็มีเลขสามอยู่อ่ะก็มาตรงเลยนะคะ นี่แบบนี้เลย ต่อมา งวดที่หกเลยนะคะ เด่นสูตรแรกนี่ก็จะได้ห้า หก เจ็ด และเจ็ดบวกสองเป็นเก้านะ อันนี้ไม่ใช่สูตรปักหลักสิบปักปักหลักหน่วยนะคะท่านผู้ชมมันเป็นเพียงแค่สูตรเด่นนะ เด่นล่างแบบนี้แบบสี่หลักเนี่ยมันเดินค่อนข้างดีเท่านั้นเองเนาะอันนี้อาจารย์ก็เอามา ลองมาผสมผสานกันให้ท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี มาหลายงวดแล้วนะแบบนี้ ห้าบวกหนึ่งเป็นหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดและบวกสองเป็นเก้า หกบวกสามเป็นเก้า เก้าบวกสามเป็นสิบสองและสองบวกสามเป็นห้า เก้า เก้าอ่ะสูตรนี้ก็เจอเลขเก้าสูตรนี้ก็เจอเลขเก้าก็ คิดซะว่าตรงก็แล้วกันนะ เก้าแล้วก็เก้า ใส่ไปเลย ต่อมาดูงวดที่เจ็ดเลยนะคะ ไปช้าๆแต่ว่าทีเดียวจบนะสาม สี่ ห้า ห้าบวกสองเป็นเจ็ดอย่างนี้แล้วก็ห้าบวกสามเป็นแปดบวกสามเป็นสิบเอ็ดและหนึ่งบวกสามเป็นสี่ เจ็ด หนึ่งฝั่งนี้มีไหมอ่ะมีเลขเจ็ดฝั่งนี้ก็มีเลขหนึ่งตรงอีกแล้วนะคะ ต่อมาดูงวดที่แปดเลยนะคะ สองบวกหนึ่งเป็นสามบวกหนึ่งเป็นสี่บวกสองเป็นหก แล้วก็หกบวกสามเป็นเก้า เก้าบวกสามเป็นสิบสองและสองบวกสามเป็นห้าออกหกห้าอ่าฝั่งนี้มีไหมเลขหกอ่าฝั่งนี้ก็มีเลขห้าเลขหกด้วยนะคะตรงนี้ก็มีเลขหก อ่าสูตรฝั่งนี้ก็เข้า สองตัวมาสองงวดแล้วนะคะ ก็อาจารย์ก็เลยอาศัยว่าฝั่งละตัวแล้วกันอ่าฝั่งนี้ตัวฝั่งนี้ตัวพอจบ ต่อมางวดที่เก้านะ เก้าศูนย์หนึ่งแล้วก็บวกสองเป็นสาม ศูนย์บวกสามได้สาม สามบวกสามเป็นหกและหกบวกสามได้เก้าออกเก้า เก้านี่ค่ะ อ่าฝั่งนี้มีเลขเก้า ฝั่งนี้ก็มีเลขเก้าก็ได้เก้า เก้า เอาตรงไปแล้วกันนะ ต่อมางวดที่สิบนะคะ เก้าบวกหนึ่งเป็นศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกสองเป็นสามได้ล็อกเดียวกันนะเก้ากับสิบนี่ต่อมาก็หกบวกสามเป็นเก้าบวกสามเป็นสิบสองและสองบวกสามเป็นห้าออกศูนย์เก้าอันนี้มีศูนย์มีเก้าเห็นไหมมีสองตัวนะคะมีศูนย์มีเก้านะ ฝั่งนี้มีเก้านะเพราะฉะนั้นเราขอเลือกทางนี้เป็นศูนย์แล้วกันทางนี้เป็นเก้าก็มาตรงเลยนะคะเลือกแบบนี้ ไขว้กันแล้วก็จะ ได้ตัวไหนชอบตัวไหนได้แต้มก็ กลับตัวอะไรแบบนี้นะ บางทีเราก็ต้องกลับมากนะเนี่ยค่ะงวดที่สิบเอ็ดนี่ค่ะท่านผู้ชม อาจารย์ก็วางให้ไปนะศูนย์ หนึ่ง สองและสองบวกสองเป็นสี่ สามบวกสามเป็นหกบวกสามเป็นเก้าบวกสามเป็นสิบสอง ออกสามศูนย์นี่ค่ะอ่าดูซิตรงไหนมีเลขสามไหมไม่มีนะมีแต่เลขศูนย์นะคะท่านผู้ชมมีแต่เลขศูนย์อ่ะใส่ไปก่อนนะเข้าเนาะเลขศูนย์นี่นี่แล้วฝั่งนี้ดูซิมีเลขสามเลขศูนย์ไหมอ่าไม่มีเลขศูนย์นะคะท่านผู้ชมมีแต่เลขสามอ่า แสดงว่าทั้งสองสูตรนี้ไม่หลุดนะคะสูตรเด่นเนาะไม่หลุดแต่มันคราวนี้มันมาเป็นตัวกลับนะ สามฝั่งนี้มาอยู่หลักสิบฝั่งนี้ไปอยู่หลักหน่วยก็มาเป็นตัวกลับงวดที่หนึ่งนะคะงวดแรก อ่า สิบงวดมาตรงนะงวดที่สิบเอ็ดมาตัวกลับเอ่อ เอฟ ซี ก็ขอมาอาจารย์ก็วางต่อให้เนาะเป็นงวดที่สิบสองแบบนี้เลยเนาะงวดที่แล้วนะใช่ไหม สี่ห้าหกบวกสองเป็นแปดเลยห้าบวกสามเป็นแปดบวกสามเป็นสิบเอ็ดแล้วหนึ่งบวกสามเป็นสี่เนี่ยออกมาหนึ่งหกนะคะเอายังหาเลข เลขหนึ่งมีไหมไม่มีนะมีแต่เลขหกเนี่ยฝั่งทางนี้ก็ไม่มีเลขหกนะมีแต่เลขหนึ่งเอาหมายความว่าไงคะหมายความว่ากลับอีกแล้วหรือนะ อ่ามาแบบกลับๆนะ นี่ค่ะ ก็ทั้งสองสูตรยังคงเดินดีอยู่นะคะ อาจารย์ก็เกรงว่าถ้ากรณีมันมีตัวชนนะนี่อันนี้ชนสองนี่ชนสองก็ไม่มาเนาะ อันนี้ก็ชนเก้าเนาะเก้าก็มาอยู่นะเก้าอันนี้แต่มันมาอย่างละตัวฮะ ชนก็มาบ้างไม่มาบ้างอันนี้ก็ชนสามนะสามอ่า แล้วตรงนี้เราชนสองนะชนไม่มาเนาะ อ่าห้ากับสี่นะชนนะไม่มา อ่าห้าชนนะไม่มาหกชนนะไม่มานะอ่าตัวชนก็ มาบ้างไม่มาบ้างเนาะท่านผู้ชม ลองเช็คดูดีๆนะ งวดแรกนี่ชนศูนย์เนาะ เดี๋ยวดูชนศูนย์ ชนศูนย์ เดี๋ยวต้องใช้ต้องเขียนดูซิชนศูนย์ ชนศูนย์ไม่มา อันนี้เก้า อันนี้ชนหนึ่งนะ ไม่มาเดี๋ยวอาจารย์ขอเช็คแป๊บนะคะขอเวลานิดหนึ่ง หนึ่งเนาะชนหนึ่งไม่มา สี่งวดที่สี่นะ ชนไหม ไม่มีตัวชนนะ อ้าว ชนห้านะชนห้า ชนห้ามา หก ชนหก ชนศูนย์ ไม่มา ห้า มี หกมี เจ็ดมีเก้ามีเอามีทั้งชนแล้วมา สามสี่ห้าเจ็ด ห้า ชน สาม สี่ชน ออกเจ็ดหนึ่งอันนี้ไม่มา สองชนสามไม่มีสี่ไม่มีหกมีเอามา เก้า ศูนย์หนึ่งสามถ้ามีตัวชนก็มา อันนี้เก้า ศูนย์หนึ่งสามอ่ะชนแล้วมา ศูนย์ หนึ่งสอง สี่อ่ะไม่มา อันนี้ชน สี่อันนี้อาจารย์ก็บอกไปงวดที่แล้วนะห้ากับแปด ห้ากับแปดนะคะท่านผู้ชมที่เป็นตัวชนไม่มานะคะอาจารย์ก็เก่งว่ามันจะมาหรือไม่มานี่ตามนี้เลยเนาะ อาจารย์ขอเข้าไปเช็คดูเมื่อสักครู่นี้นะเนี่ยชนนะท่านผู้ชมไม่มานะ เนี่ยชนศูนย์นี่ไม่มาชนหนึ่งไม่มานี่เขาชนหนึ่งไม่มานะ ชนไม่มาห้าชนมา หกกับศูนย์ชนไม่มานะก็มีมาบ้างไม่มาบ้างไอตัวชนเนี่ยนะคะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นงวดนี้มันจะชนที่ศูนย์กับหนึ่งเนาะ ศูนย์แล้วก็หนึ่ง ชนสองตัวเนี่ย ดูถ้าถ้าเช็คแบบนี้ก็ อันนี้มาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้า เออไม่มามากกว่านะชนแล้วไม่มามากกว่ามาเนาะเพราะฉะนั้นเราก็มาเสี่ยงที่ไขว้ก็แล้วกันเนาะ แล้วเราถ้าเราไปเจอตัวไหนที่มันดีๆนะตัวดีๆที่เราคิดว่ามาแน่นอนก็ให้มาจับกับสูตรนี้นะคะสูตรที่ได้เก้าศูนย์หนึ่งสามนี่นะ อ่าทั้งสองสูตรเนี่ยเป็นสูตรเด่นนะคะท่านผู้ชมเป็นสูตรเด่นล่างนะ แต่เพียงแค่ช่วงถึงนี้อาจารย์เล็งว่ามันชอบมาแบบนี้ก็เลยจัดให้ไปแล้วมันก็เข้ามาดีเนาะหลายงวดแล้วนะ เอฟ ซี ก็ขออาจารย์มาเนาะ เราก็ลองมาเช็คดูใช่ไหมว่ามันจะมาที่ตัวเนี่ยชนส่วนใหญ่ก็เนี่ยชนสามสองงวดนี้ก็ไม่มา อันนี้จะรู้จะมาหรือจะไม่มานะตัวศูนย์กับตัวหนึ่งเนี่ยละไว้ก่อนเนาะ อ่าก็จะมีประมาณนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะไขว้ให้นะคะเดี๋ยวขอใส่สี่ช่องก่อนเดี๋ยวบางทีอาจารย์จะลืม นะคะผ่านมาแล้วก็ใส่มาก่อนเนาะ ก็ดูว่าชนศูนย์กับหนึ่งเนี่ยจะจะมาหรือว่าจะไม่มานะคะท่านผู้ชมศูนย์กับหนึ่งเนี่ยอันนี้เราก็ถ้าเกิดคิดว่ามันจะมันจะไม่มาใช่ไหมเราก็สามารถไขว้ได้ เราก็ไขว้อ่ะเดี๋ยวมาเช็คสูตรก่อนเนาะ สูตรที่หนึ่งนะคะ สูตรที่หนึ่ง สูตรที่หนึ่งเราจะใช้หกนะที่เป็นร้อยบนคูณกับสี่ หก สี่เป็นยี่สิบสี่ และหน่วยบนเลขเลขห้า สี่กับห้าบวกกันเป็นเก้าเนี่ยเก้าศูนย์หนึ่งแล้วก็บวกสองเป็นสาม เก้าศูนย์หนึ่งสาม ส่วนสูตรที่สองเราใช้แสนเลขเก้า สิบบนเลขศูนย์ หน่วยล่างเลขหกแล้วก็บวกกับ หกนะตัวนี้เป็นหกคงที่นะ อ่าคงที่เราก็จะวงกลมไว้เดี๋ยวอาจารย์วงกลมไว้นิดหนึ่งหก หกสองเป็นสิบสอง สองกับเก้าก็เป็นสิบเอ็ดได้หนึ่งบวกสามเป็นสี่บวกสามเป็นเจ็ดและเจ็ดบวกสามเป็นสิบเนี่ยจะได้เก้าศูนย์หนึ่งสามกับหนึ่งสี่เจ็ดเนี่ยก็คือเก้าศูนย์หนึ่งสามแล้วก็หนึ่งสี่เจ็ดแล้วก็ศูนย์นะคะเอามาไขว้กันแล้วก็จะได้เป็นสิบหกชุดนะ ถ้าสิบหกชุดแบบนี้มันก็เยอะใช่ไหมเราก็จะมีวิธีการเนาะเราจะ เอ่อดับล่างนะคะอาจารย์จะตอนนี้มีอยู่แค่สองตัวที่เราจะใช้นะไม่ใช้เยอะนะคะเดี๋ยวเอาไปตัดตัวเด่นออกนะดับเก้านะคะกับดับแปดเนาะ เก้านี้คือดับจระเข้ฟาดหางตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี่จะจะยังไม่หลุดเลยนะคะ ก็ได้เก้าอันนี้ก็จะได้แปดก็คือดับล่างของสายแข็งนะคะส่วนดับหลักดับหลักสิบนะนี่หลักสิบนะดับที่สี่นะคะหลักสิบดับที่สี่ นะ ดับที่สี่ตัวนี้เนาะ บางบางทีจะอาจจะดับสองตัวนะมีมีสี่กับห้าเดี๋ยวอาจารย์ยังยังไม่แน่ใจนะเดี๋ยวยังไม่ได้เช็คนะคะท่านผู้ชม ที่รู้มันก็จะไม่มีอยู่ในนี้อยู่แล้วสี่กับห้านะไม่มีเนี่ยตัวนี้มีสี่นะคะท่านผู้ชมตัวนี้มีสี่ ถ้ามาก็อาจจะมาเป็นหลักหน่วยจะไม่จะไม่มาที่หลักสิบเนาะดับตรงนี้นะ เดี๋ยวดูก่อนดับล่าง ดับ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดูคราวหน้าก็ได้เนาะเดี๋ยวเพราะว่ามันยังไม่ได้ลุยล่างโดยโดยตรงนะท่านผู้ชม อาจารย์เพียงเอาแค่สิบหกชุดมาก่อนนะเพราะว่าในบนโต๊ะนี้ส่วนใหญ่จะเป็นสูตรของบนทั้งสิ้นเลยเนาะ เดี๋ยวเรามาเช็คที่แต้มก่อนแล้วกัน แต้มเราอาจารย์จะตามสองสูตรเก่าเนาะที่มันพร้อมใจกันเข้ามาถึงสองงวดรวดใช่ไหม สองงวดเหมือนกัน หลุดไปแล้วก็กลับมาเข้าสองงวดเหมือนกันนะบัดนี้ก็เข้ามาสามงวดแล้วสองสูตรเลย งวดที่แล้วเข้านะคะชนที่ เอ่อมีตัวชนนะเลขอะไรบ้างอะเลขเจ็ด เมื่องวดที่แล้วนะงวดเก่านะ ของเก่าอาจารย์ไม่ได้เอาเล่มล่างมาเช็คด้วยเนาะเดี๋ยวเอาตัวตัวนี้ไปเลย ใช่ไหม อ๋อชนที่ชนที่สี่สี่เจ็ดหกนะคะท่านผู้ชมงวดเก่านะชนสี่เจ็ดหกแล้วออก ออกมาที่ หนึ่งหนึ่งหกก็เป็นแต้มเจ็ดใช่ไหมสี่เจ็ดหกนะ สำหรับงวดนี้ดูตามสูตรนี้เลยเนาะท่านผู้ชมตามนี้เลยนะคะอันนี้มันมีหลุดไปงวดหนึ่งนะ เนี่ยตามสูตรนี้นะ เจ็ดศูนย์มาเลยยาวมาเลยนะคะเข้ามาหลายงวดอยู่แล้วก็มาหลุดตรงเก้าเก้านะคะก็เข้ามาสิบ สิบสามงวดเลยนะถึงตรงนี้ก็คือสิบสามงวด พองวดสิบสี่เนี่ยหลุดเนาะแล้วก็สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดเนี่ยเข้านะเข้ามาสามงวดตอนแรกเข้าสองงวดพร้อมใจเข้าสองงวดอาจารย์ก็ลองใช้เลยเนาะเนี่ยค่ะ ออกมาที่หนึ่งหกก็มีแต้มเจ็ดนะสำหรับ งวดนี้นะคะได้สองห้าแปดหนึ่งสี่เจ็ดนะมีหกตัวเป็นชุดมาตรฐานนะ สองห้าแปดแล้วก็หนึ่งสี่เจ็ดนะเป็นสูตรที่หนึ่งเลยนะสองห้าแปดหนึ่งสี่เจ็ด ในตอนแรกหลุดไปแล้วเข้ามาสองงวดอาจารย์ใช้เข้าแล้วนะคะอันนี้ก็ลองดู สองห้าแปดหนึ่งสี่เจ็ดนี่อันแรกเลยเลยค่ะสูตรที่หนึ่ง โอเคไปตรงนี้แล้วกันสูตรที่หนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นสูตรที่สอง สูตรที่สองก็เหมือนกันเลยท่านผู้ชม หลุดพร้อมกันเลยอันนี้พร้อมใจกันหลุดเหมือนกันเลยตั้งแต่ แปดสามมาเนี่ยแต่ตรงนี้แหละ แล้วก็ไล่มาเข้าทุกงวดเนาะแล้วมาหลุดพร้อมกันนะหลุดเนี่ยงวดที่ออกเก้าเก้าเนี่ยหลุด เก้าสองมันต้องไปสิบแปดต้องเพิ่มแต้มแต่อาจารย์ไม่เพิ่มแล้วหลุดเลยเนาะเพิ่มแล้วก็กลับมาเข้าศูนย์เก้าแต้มเก้า สามศูนย์แต้มสามแล้วก็หนึ่งหกนี้แต้มเจ็ดนะท่านผู้ชมอุ้ย เนี่ยสำหรับงวดนี้เนาะเช็คออกมาแล้วได้สองสามแปดศูนย์หนึ่งห้านะคะ สองสามแปดศูนย์หนึ่งห้าอาจารย์มาเขียนไว้ตรงนี้ก่อน สองสามแปดศูนย์หนึ่งห้าอย่างนี้เลยอันนี้คือสูตรที่หนึ่ง ผ่านไปเนาะแต้มนะสูตรที่สองแต้ม นี่แล้วทีนี้จับชนกัน สองนะคะท่านผู้ชมสอง อ่ะมีตัวที่หนึ่ง ห้า มีตัวที่สอง แล้วก็แปด ตัวที่สาม หนึ่ง ตัวที่สี่สี่ไม่มีนะคะ สี่ไม่มีเจ็ดไม่มีตอนนี้สามก็ไม่มีฝั่งบน ศูนย์ก็ไม่มีนะคะก็เหลือแต้มชน อยู่ทั้งหมดสี่ตัวนะแต้มนะคะสองห้าแปดหนึ่งนะคะอาจารย์เหยียบก่อนเดี๋ยวลดลงนิดนึง นะคะ อันนี้ได้สองห้าแปดหนึ่ง เราก็มาเช็คตัวแรกเลยถ้าเกิดว่าจระเข้ฟาดหางเอาอยู่นะเลขเก้านี่ก็จะไม่มีเลยแต่ถ้าเราลองเช็คดูเก้ากับหนึ่งก็เป็นแต้มสิบก็มันก็ไม่มีอยู่แล้วนะเก้ากับสี่ก็เป็นสิบสามก็ไม่มีเก้ากับเจ็ดก็เป็นสิบหกไม่มีเก้ากับศูนย์แต้มเก้าไม่มีอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นทั้งดับแล้วก็ทั้งแต้มไม่มีอาจารย์ตัดออกไปเลยค่ะ ข้างบนนี้เลยก็คือว่าสี่ตัวข้างด้านบนนี่ตัดออกไปแล้วอันนี้เรามาดูแถวที่สองศูนย์หนึ่งแต้มหนึ่งนะคะท่านผู้ชม ศูนย์หนึ่งคือแต้มหนึ่ง ตรงนี้เลย ศูนย์หนึ่ง แต้มหนึ่งมันมีตัวกลับให้ด้วยนะคะหนึ่งศูนย์เนี่ยเพราะว่าถ้ามันไม่มามันมาแบบลักษณะแบบนี้ก็มีโอกาสเป็นไปได้นะตัวนี้ นี่ค่ะตัวกลับคือแต้มหนึ่งต่อไปศูนย์สี่ ศูนย์สี่แต้มสี่ไม่มีนะคะ ไม่มีเนาะข้ามไปก่อน แล้วก็ศูนย์เจ็ดแต้มเจ็ด ศูนย์ศูนย์แต้มศูนย์ หนึ่งสามแต้มสี่ หนึ่งสี่แต้มห้าโอเคอยู่นะ ถ้าสูตรนี้มันเข้านะก็ประมาณนี้ต่อไปก็หนึ่งเจ็ดตัวนี้แต้มแปด ใครมีตัวเด่นตัวไหนใครเด่นตัวเดียวตัวไหนก็ว่ากันไปพอสามหนึ่งแต้มสี่ไม่มีนะสามสี่ก็เป็นแต้มเจ็ดก็ไม่มี สามเจ็ดแต้มศูนย์ไม่มีสามศูนย์แต้มสามอ้าวทางข้างล่างนี้ด้านล่างก็เหมือนกันนะไม่ได้ไม่ได้แต้มเลยนะคะท่านผู้ชม ใครชอบก็จัดได้นะมองเห็นอยู่นะคะอันนี้ก็แนวทางของสูตรแล้วเด่นนะคะสำหรับงวดนี้นะศูนย์หนึ่งสองนะจาก สูตรที่อาจารย์ อยู่แถวนี้หรือเปล่าอาจารย์ก็กะว่าเดี๋ยวจะไปไล่ไล่สอนทีละสูตรอยู่แล้วนะคะท่านผู้ชมเพียงแค่เอามาเขียนแนบไว้ให้เฉยแบบนี้นะคะ สูตรนี้ก็หมายความว่าถ้าเกิดมัน ถ้าเกิดมันตรงนี้นะถ้ามันเบิ้ลนะเราจะบวกสองครั้ง บวกตัวสี่เป็นบวกเป็นแปดไว้ง่ายแต่ถ้ามันไม่เบิ้ลเราจะบวกแค่สี่เดียวเนี่ยที่ผ่านมานะถ้าเบิ้ลเนี่ยถ้าเราบวกทำธรรมชาติมันจะหลุดนะถ้าเราบวกสองครั้งมันจะไม่หลุดเลยนะคะตามนี้จะเข้าทุกงวดเลย ขอให้มันเบิ้ลนะถ้ามันไม่เบิ้ลอันนี้งวดที่แล้วออกมาก็ไม่เบิ้ลงวดที่แล้วสามศูนย์ก็ไม่เบิ้ลนะ สามศูนย์ไม่เบิ้ลมันก็ได้สี่ห้าหกนะ มันจะมาสามตัวหน้านี้นะสี่ห้าหกออกหนึ่งหกนะก็ อยู่ในนี้อยู่นะคะเลขหกสำหรับงวดนี้ก็หนึ่งหกไม่เบิ้ลเพราะฉะนั้นก็ได้ศูนย์หนึ่งสองนะ ถ้าเบิ้ลเดี๋ยวอาจารย์ก็จะเช็คให้ตรงนี้อันนี้ยังไม่เบิ้ลก็ตามอย่างเก่าไปก่อนคือศูนย์หนึ่งสองเขียนไว้ตรงนี้นะคะศูนย์หนึ่งสองก็ระยะนี่ก็โหหลายงวดเลยนะคะท่านผู้ชม ก็ประมาณเท่าไหร่ละยี่สิบสองงวดแล้วนะยี่สิบสองงวดนี่ก็เดินค่อนข้างดีนะเดินดีเลยแหละยี่สิบสองงวด ก็คือศูนย์หนึ่งสองนี่แหละนะ อันนี้ถ้าศูนย์หนึ่งนี่ก็จะมีทั้งศูนย์ทั้งหนึ่งนี่เลย ศูนย์หนึ่งนี่เลย หนึ่งสี่ก็ติดหนึ่งนะหนึ่งเจ็ดก็โอเคหนึ่งศูนย์ก็ได้นะคะก็จะก็จะก็ติดตัวเด่นด้วยนะคะ แบบนี้แหละ อ่าแล้วก็ ดับก็จะมีสองตัวนี้เดี๋ยวอาจารย์จะใส่สีเหลืองให้แล้วกันที่เป็นดับเนาะดับก็คือเก้านะกับแปดนะคะแล้วก็ดับหลักสิบก็คือเลขสี่นะ เดี๋ยวอาจารย์ค่อยสอนดับเป็นแถวไปเลยดีกว่าเนาะยกมาให้ดูนะคะเอาคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวจะคลิปจะยาวเกินไปนะท่านผู้ชมท่านผู้ชมก็เลือกเองนะคะอันนี้คือดับจระเข้ฟาดหางนะคะวันนี้ได้เลขเก้าเนี่ยเจ็ดกับสองเป็นเก้าหกกับหกเป็นสิบสองหนึ่งกับหกก็เป็นเจ็ดนะคะก็แบบนี้ เลขหกตัวนี้ก็มาจากตัวนี้นะคะฟาดมานี่แบบนี้นะคะก็จะเป็นตัวเก้านี่ตั้งแต่ปีหกหกนี่ยังไม่หลุดนะคะท่านผู้ชมตามนี้แหละ อ่าคลิปนี้เนาะเดี๋ยวอาจารย์ลดให้ ค่ะ เนี่ยประมาณนี้แหละ เดี๋ยวพบกับอาจารย์ใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ